ไปที่อำเภอท่าบ่อนะจังหวัดหนองคายนะครับนำประชาชนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ รายนะฮะเดินทางข้ามโขงนะสร้างสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย กับเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะตามโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในพื้นที่ชายแดนครับ นายอนุรัตน์ไทยตรงแนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะฮะนำหัวหน้าส่วนราชการกิ่งกาชาดอำเภอท่าบ่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มองค์กรสตรีผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนและประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนนะฮะเดินทางข้ามแม่น้ำโขงมุ่งหน้าสู่เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว ครั้งนี้นะฮะเพื่อเสริมสร้างกระชับความสัมพันธ์อันดีและมิตรภาพระหว่างอำเภอท่าบ่อกับเมืองหาดทรายฟองตามโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยมีท่านบุญธรรมพุทธวงศานะฮะเจ้าเมืองหาดทรายฟองและเจ้าหน้าที่กองการต่างๆของเมืองหาดทรายฟองให้การต้อนรับนะครับซึ่งการเยี่ยมเยียนเมืองหาดทรายฟองในครั้งนี้ถือเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ในด้านเศรษฐกิจด้านการค้าการลงทุนการเกษตรอุตสาหกรรมประเพณีวัฒนธรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านผลิตภัณฑ์โอท็อปรวมถึงการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งสองเมืองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ ภายหลังนะฮะได้เข้าพบปะกับเจ้าเมืองหาดทรายฟองนะฮะนายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อได้นำคณะทั้งหมดเดินทางไปเยี่ยมชมวัดศรีเมืองซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองของนครหลวงเวียงจันทน์ด้วยนะฮะแล้วก็ได้เดินทางกราบไหว้สักการะหลวงพ่อ องค์ตื้อนะฮะที่วัดองค์ตื้อมหาวิหารนะครับนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆวัดที่เก่าแก่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับแล้วก็มีความหมายสำคัญทางโบราณสถานและประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเป็นวัดที่ประชาชนลาวและต่างประเทศเนี่ยให้ความเคารพนับถือให้ความสำคัญเป็นพิเศษทีเดียวโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะฮะพระมหากษัตริย์ลาวในอดีตได้ทรงสร้างพระพุทธรูปหล่อทองที่ใหญ่ที่สุดในสมัยนั้นของลาวนะฮะได้ชื่อว่าหลวงพ่อองค์ตื้อ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้า นะฮะมีหน้าตักกว้าง สามเมตร สี่สิบ เซนติเมตร สูง ห้าเมตร แปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งสร้างหลังจากที่พระองค์ทรงได้สร้างหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อหน้าตักกว้าง สามเมตร ยี่สิบเก้า เซนติเมตร สูง สี่ เมตร เมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยห้า ที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับบ้านน้ำมงอำเภอท่าบ่อหนองคายนี่เองครับ จากนั้นนะฮะได้เดินทางเยี่ยมชมพระธาตุหลวงพระเจดีย์โลกะจุลามณีนะฮะเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งนะครับแห่งนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศแล้วก็เยี่ยมชมประตูไซหรือประตูชัยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของชาวลาวสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกให้ประชาชนชาวลาวผู้เสียสละในชีวิตนะฮะในสงครามนะครับเสียสละชีวิตในสงครามก่อนหน้าที่จะมีการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะและเข้าเยี่ยมชมตลาดเช้านครหลวงเวียงจันทน์และตลาดนัดกลางคืนหรือถนนคนเดินซึ่งตลาดแห่งนี้นะเปิดได้ปีกว่าแล้วนะครับก็เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติหรือแม้แต่คนลาวนะครับตกข้ามมาก็จะเดินดูและเลือกซื้อสินค้าสินค้าที่นำมาจำหน่ายส่วนมากเป็นสินค้าหัตถกรรมในลาวสินค้าที่มาจากประเทศจีนและสินค้าที่มาจากประเทศไทยนะฮะ